สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2567 ในส่วนของรายการเปิดความรู้คู่เกษตรกรก็ยังคงนำเสนอสาระความรู้และข่าวสารสู่พี่น้องเกษตรกรเป็นประจำทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด 5:30 น.ถึง 6 น.ทางสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ 4 จันทบุรี FM 88.75 เมกะเฮิรตซ์โดยในส่วนของทุกวันอาทิตย์นี้เรายังคงได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทชาลี SPC จำกัดบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัดและบริษัทไฮโดรไทยจำกัดสำหรับปุ๋ยเรือใบไข่มุกซึ่งในส่วนของทั้งหมดกลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทั้ง 9 สาขาก็ยังเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักและยังคงมอบหน้าที่มอบความไว้วางใจตรงนี้ให้กับผมหมอทุเรียนมาทำหน้าที่ในการดำเนินรายการ
กว่า 50 ปีที่กลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีอยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรตลอดมาด้วยสินค้าที่ดีมีคุณภาพวิชาการที่ทันสมัยเราพร้อมบริการทุกท่านชัยพฤกษ์เขาระยาชัยพฤกษ์ตีรัตน์ชัยพฤกษ์เกษตรพันธ์หน้าวัดเขตพฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อนชัยพฤกษ์ทับใส่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงธนาทรัพย์มะขามชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์ไดทรูมั่นใจในคุณภาพจริงใจให้บริการครบเครื่องเรื่องเคมีภัณฑ์พบกับพวกเรากลุ่มชัยพฤกษ์ได้ในทุกสาขาที่ใกล้บ้านท่าน
ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ก่อนอื่นนะครับก็คงจะต้องขออภัยพี่น้องเกษตรกรในส่วนของความผิดพลาดนะครับใน เมื่อวันศุกร์ที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากเป็นความผิดพลาดทางระบบของคอมพิวเตอร์ก็เลยทำให้เนื้อหาสาระนั้นขาดหายไป ซึ่งเป็นเรื่องของลำไยเป็นเรื่องของสถานการณ์ การจัดการดอกใน ลำไยชุดเทศกาลวันชาติจีน ผมก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าท่านที่ติดตามเรื่องของลำไยก็ติดตามต่อในวันพรุ่งนี้เราจะมานำเสนอทบทวนให้อีกครั้งนะครับในเช้าของวันจันทร์ที่ 8 เมษายนนี้ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้อาจจะมีภารกิจครับพอดีในส่วนของบริษัทเจียไตเองนั้นในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการขยายธุรกิจ ใช้โดยชื่อบริษัทอินโนฟาร์มก็จะมีเรื่องอาคารโรงเรือนที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการปลูกไม้ผลในอาคาร และก็ในเรื่องของโดรนที่จะเอามาใช้ในด้านของการเกษตร ปัจจุบันก็จะมาพัฒนาในทุเรียนนะครับ เราก็มีงานศึกษาร่วมกันผมเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปร่วมศึกษาหาความรู้ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะมีศูนย์บริการ ซึ่ง มีความคืบหน้าอย่างไร เราก็จะแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้สนใจ เพราะว่า งานพัฒนาในด้านของการใช้อุปกรณ์การเกษตรนั้น ก็ถือว่ามีความจำเป็นเพื่อทดแทนแรงงาน โอกาสข้างหน้าเราอาจจะมีศูนย์บริการที่ธนาทรัพย์มะขาม ซึ่งจากผลที่เราไปร่วมกันครับในคณะทำงานเนี่ยก็ได้มีการทดสอบศึกษาการบินการศึกษาละอองในเรื่องของประสิทธิภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีน่าพอใจทีเดียว ทีนี้เราก็จะต้องดูแลกันต่อครับในเรื่องของ เกี่ยวกับปัจจัยวิธีการใช้อัตราต่างๆ ถ้ามีความคืบหน้าผมก็จะมานำเล่าสู่กันฟังต่อไปอีกครั้งหนึ่งเป็นความคืบหน้าครับ เรามาติดตามดูประเด็นข่าวสารด้านการตลาดกันนะครับ เพราะว่า เราก็จะนำเสนอเป็นส่วนสำคัญประจำในช่วงของฤดูการผลิต ในด้านของทุเรียนขณะนี้ กรณีทุเรียนที่มีการปรับตัวอ่อนตัวลงนั้น ก็อยู่ในสภาวะที่เริ่มนิ่งแล้วนะครับ หมายความว่าจากเคยเป็นกิโลกรัมละ 270 280 ก็ลงมาเหลือ 230 240 แล้วแต่เกรดแล้วแต่คุณภาพ ในด้านของมังคุดเอง ปรับตัวอย่างรวดเร็วอยู่ในช่วงแรกจาก 200 มาเป็น 150 อันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคครับ และก็ลงมาเหลือ 140 แล้วก็ตัดลงมาอีก ถ้าสวยคุณภาพดีก็ยังคงได้ราคาดีอยู่ แต่ถ้า คุณภาพด้อยลงมาก็อยู่ในระดับ 120 บาทต่อกิโลกรัม อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับ ที่เป็นราคาณปัจจุบัน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เป็นคำถามเร่งด่วนมาจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเงาะนะครับว่าตอนนี้ปัญหาเงาะสลัดผลเงาะหลุดร่วงเยอะเป็นจำนวนมาก ก่อนอื่น เราจะต้องมาทำความเข้าใจครับว่า สาเหตุของการที่เงาะสลัดผลหรือผลอ่อนหลุดร่วงนั้นมันเกิดจากอะไร เพราะว่าการที่เราจะไปแก้ปัญหาในส่วนของความเสียหายนั้น ต้องไปดูจากมูลเหตุ และปัจจัยที่ทำให้ร่วง คือเดิม ผมเคยนำเรียนเรื่องการพัฒนาผลเงาะมาแล้วนะครับว่าโดยสรุปก็คือ หลังจากที่เงาะได้รับการผสมเกสรแล้ว ภายในระยะเวลา2 สัปดาห์เนี่ยเขาก็จะสลัด ผลสลัดขี้คอกหรือว่าเราไปดำเนินการให้เกิดการเร่งการสลัดขี้คอกออกมาอันนี้เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแต่เราก็อยากจะเล่าสู่กันฟังว่า มันเป็น ระบบของการเจริญเติบโต บางครั้งเนี่ยเงาะอยู่เป็นปั้นเป็นขี้คลอก มันก็แข่งแย่งอาหารซึ่งกันและกันทำให้ผลที่ได้รับการผสมเนี่ยไม่โตออกมาหรือไม่เบี่ยง ต่อมา ถัดมาอีกประมาณสัก20วันคือตอนผลอ่อนอายุเกือบ1เดือนหรือ1เดือนคือเวลานี้แหละครับ เป็นระยะที่เงาะต้องใช้พลังงานมากเพราะเขาติดผลแล้ว มันก็จะเกิดการสลัดผล โดยธรรมชาติอันนี้คือโดยธรรมชาติแต่คำว่าธรรมชาติเนี่ยหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ในส่วนของยอดหนึ่ง มีคุณภาพของใบ มีผลอ่อนของเงาะ ถ้าปริมาณใบไม่ หรือโรงครัวเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ เขาก็จะไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงดูไปดูแลผล ของเงาะได้ ดังนั้นมันก็จะเป็นการล่วงโดยธรรมชาติคือปรับสมดุล ระหว่างใบกับผล คือเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าเงาะนั้นเป็นไม้ผลที่เก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอดคือที่โรงครัวก็คือที่ใบแล้วส่งไปเลี้ยงที่ผล เรื่องนี้สำคัญมาก ในส่วนของการปรับตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเงาะร่วงกระจัดกระจาย ผลที่โตก็โตต่อไปผลที่ไม่โตก็จะสลัดผลอันนี้เป็นการร่วงแบบกระจัดกระจาย ต่อมามันมีบางครั้งมีเหตุปัจจัยครับก็คือ ร่วงในปริมาณที่มาก แล้วก็มากอย่างรุนแรงเลยทีเดียว โดยเฉพาะในบางปี ซึ่งพี่น้องผู้ปลูกเงาะเองเนี่ยจะทราบดีอยู่แล้วครับว่าทางเงาะผลอ่อน1เดือนแล้วฝนตกฟ้าปิดแสงแดดไม่มี ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ในปีนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ แต่เราก็ต้องเล่าให้ฟังว่านี่คือ พฤติกรรมถ้าเงาะไม่ได้ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง กระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยก็คือการผลิตพลังงานซึ่งได้มาจากระบบราก ดูดซับน้ำและนำธาตุอาหารมาสู่ใบใบผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงผลิตเป็นแป้งเป็นน้ำตาลหลังจากนั้นเข้าสู่กระบวนการหายใจคายน้ำเป็นพลังงานแล้วก็เคลื่อนไปสู่ผล ถ้าเขาไม่ได้รับการ ผลิตคือกระบวนการสังเคราะห์แสงไม่มีมันก็จะเกิดการขาดแคลนพลังงานเมื่อขาดแคลนพลังงานเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อการอยู่รอดเขาก็จะสลัดผลทิ้ง อันนี้จะเป็นการสลัดอย่างรุนแรงในบางปีพี่น้องเกษตรกรผู้ทำเงาะรุ่นหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอปัญหาเหล่านี้ นี่คือ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งส่วนในเวลานี้นะครับ ฝนก็ไม่ได้มีมากมาย อากาศก็ร้อนแห้งแล้ง อุณหภูมิก็สูง ก็จะเป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้เกิดการสลัดผลได้ ถ้า มันเกิดอยู่3กรณีคือ 1. คุณภาพใบเราไม่ดีพอประการที่ 2 การจัดการน้ำไม่ดีพอ มันก็จะกลายเป็นเรื่องของ การเสียความสมดุลภายในต้น เมื่อเสียความสมดุลภายในต้นเองเขาก็จำเป็นที่จะต้องลดผลผลิต ไม่เหมือนกับทุเรียนนะครับทุเรียนเนี่ยถ้ามีผลผลิต เขาก็จะ เก็บรักษาผลผลิตไว้ จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายคือใบร่วงหมดผลยังอยู่แต่สำหรับเงาะเป็นส่วนที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องสลัดผลหรือปล่อยผลทิ้งไปเพื่อให้ใบอยู่ได้ ดังนั้นเหตุการณ์เหล่านี้จึงเป็นส่วนที่เป็นปัจจัยทั้งสิ้น ฝนตกฟ้าปิด ไม่ได้สังเคราะห์แสงก็ร่วง อากาศร้อนแห้งแล้งปริมาณน้ำในต้นไม่พอการเคลื่อนย้ายพลังงานเนี่ย มันจะต้องมีความสมดุลของน้ำ ภายในต้นอย่างเพียงพอเพราะฉะนั้น เมื่อเงาะสูญเสียน้ำในต้นไปเป็นจำนวนมากความสมดุลภายในต้นหมดเขาก็สลัดผล นี่คือปัจจัยทั้งหมดที่เป็นส่วนที่ทำให้ สาเหตุของการสลัดผลของเงาะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูประเด็นแล้วเราจะให้แก้อย่างไรล่ะ เรื่องของการแก้ไขนะครับคือตอนนี้มันล่วงแล้ว สิ่งที่ผมเองอยากจะนำเรียนก็คือ ประการแรก สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือการเพิ่มน้ำการเพิ่มความชื้น ในการเพิ่มน้ำหรือเพิ่มความชื้นนั้น เราก็จะต้องให้ไปตามระบบ ทีนี้ในการให้ไปตามระบบนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ เราอาจจะต้อง เพิ่มขึ้นมาการเพิ่มเนี่ยมันมีอยู่สองลักษณะคือเพิ่มปริมาณน้ำคือเพิ่มเวลา หรือเพิ่มความถี่ การเพิ่มความถี่ก็คือการทำให้ดินภายใน โคนต้นเงาะหรือในส่วนตำแหน่งที่มีระบบรากเนี่ยมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คือส่วนที่พี่น้องเกษตรกรต้องดำเนินการ และส่วนที่เป็น ตัวเป้าหมายหลักที่พี่เกษตรกรถามก็คือแล้วเราจะช่วยหยุดการหลุดร่วงได้อย่างไร เราก็จะต้องพ่นไปที่ใบและผลโดยตรง คือเราเคยอธิบายไว้แล้วว่าปัจจัย ที่ จะช่วยเนี่ย เงาะ เป็นพืชที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ เราพ่นไปที่ใบใบเขาก็จะรับได้ แต่นั่นหมายความว่าเราต้องให้น้ำแล้วนะครับคือในสภาพที่เงาะจะรับปัจจัยในความชื้นในใบในผลต้องมีเราต้องให้น้ำก่อน เราก็จะทำการพ่นปัจจัยไปที่ใบและผล ทีนี้ในส่วนของปัจจัยเนี่ยเราจะแยกออกมาเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่1คือกลุ่มปัจจัยหลัก อย่างเช่นปุ๋ยทางใบ อาหารเสริม ครบสูตร8ชนิด เช่นพวกเทรสไมโครมิกเอฟนะครับ ในส่วนของยูทิไลท์ในส่วนของอาหารเสริมครบสูตร ทุกที่เรามีอยู่ โกลเด้น หรือแล้วแต่ ในตัวต่อมา ก็คือแคลเซียมโบรอน ที่จะทำหน้าที่ย้ายพลังงานจากใบไปที่ผล อันนี้ก็คือตัวปัจจัยหลัก แต่ว่า ปัจจัยตัวที่จะไปทำหน้าที่ให้หยุดการหลุดร่วงอย่างรวดเร็ว ก็จะมีปัจจัยในลักษณะของกลุ่มแรก กลุ่มแรกที่ทำให้หยุดการคำสั่งการหลุดร่วงเพราะการที่จะเกิดคำสั่งการหลุดร่วงเกิดจากคำสั่งภายในต้นเงาะนั่นก็คือความเครียด ในศัพท์ภาษาเขาเรียกสเตรสก็คือการสร้างฮอร์โมนเอทิลีนขึ้นมา เพื่อสั่งให้เกิดการสลัดผล เพราะฉะนั้นการที่เราจะไป หยุดคำสั่ง ในการสร้างเอทิลีนก็จะมีในส่วนขององค์ประกอบจากปุ๋ยยูเรียชนิดพ่น ปุ๋ยยูเรียชนิดพ่นเนี่ย หลายท่านก็ถามว่าใช้อัตราเท่าไหร่ เท่าที่ผมทำงานมาบางคำแนะนำก็บอกครึ่งกิโล ต่อน้ำ200 ลิตรแต่ผมเองนั้น ได้ทำการศึกษาแล้วเพราะว่า1กิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตรจะให้ผลได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือไม่ว่าจะเป็นเงาะ ฉีดไปที่ผลโดยตรง ยูเรียเป็นตัวที่จะไปทำปฏิกิริยากับน้ำ และ ตัวสำคัญก็คือแคลเซียม เดี่ยว คำว่าแคลเซียมเดี่ยวเนี่ยไม่ใช่แคลเซียมโบรอนนะครับเป็นแคลเซียมเดี่ยวอย่างเช่นโมฟุตโมโนแคลโฟแมกแคลเซียมโบรอน400หรือแคลเซียมต่างๆที่มีอัตราความเข้มข้นสูง เราจะใช้ในอัตราสูงด้วย บางฉลากอาจจะบอกว่า200บางฉลากอาจจะบอกว่า300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร เราก็จะต้องใช้ตัวแคลเซียมไปทำปฏิกิริยากับน้ำและยูเรียก็จะกลายเป็นส่วนที่ยูเรียจะนำแคลเซียมไปที่ขั้วผล เมื่อไปทำปฏิกิริยากันมันก็จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไปจับที่ผลนำพาตัวแคลเซียมผลทำให้ขั้วแข็งแรงอันนี้คือตัวหลัก ที่จะไปหยุดการหลุดร่วง ในขณะเดียวกัน เราก็จะต้องเติมตัวพลังงานให้ไปที่ผลโดยตรง เป็นพลังงานที่ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง คำว่ากระบวนการกลุ่มพลังงานเนี่ยอย่างเช่นน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วน นะครับกลูโคเมอร์คีโตบีน้ำตาลทางด่วนต่างๆในคำว่า น้ำตาลทางด่วนนั้น หลายท่านพอฟังแล้วหลายท่านอาจจะบอกแล้วมันไม่เป็นโรคเหรอคือนั่นเป็นแค่ความคิดเป็นเรื่องของกระแสที่ออกมาเพื่อสื่อสารต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ เราไม่ได้ใช้ต่อเนื่องเราไม่ได้ใช้เป็นประจำมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยมีแต่ผลดีไม่ได้เป็นผลเสีย ตัวพลังงานตัวต่อมาที่เราควรจะใช้อย่างเช่นพลังงานในรูปของ amino acid อย่างเช่น L อะมิโนอามานีหรืออะมิโนแทรกอันนี้เราก็เลือกใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง กลุ่มต่อมาครับเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าสารในกลุ่มพลังงานที่เป็นธรรมชาติเป็น biostimulant จะเป็นอะโทนิก จะเป็นไซฟามิน BK หรือจะเป็นทีโน่หรือจะเป็นกลุ่ม ปัจจัยต่างๆที่ เป็นสารธรรมชาติคือปัจจัยเหล่านี้เนี่ยพอเราพ่นไปที่ตำแหน่งใดก็ตามเขาก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าให้ใช้ทั้งหมดนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านจะต้องไปดูว่าในสต็อก กลุ่มปัจจัยของเราเนี่ยมีอะไร อยู่บ้างเราก็เลือกใช้ตามความจำเป็น ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันมีอยู่ว่า กรณีในการถ้าเราจะใช้ปัจจัยหยุดร่วง อย่างรวดเร็วอย่างเช่นยูเรีย นะครับ แคลเซียมเดียว ปัจจัยตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราจะขาดไปได้กรณีหยุดการหลุดร่วงก็คือซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต นี่คือตัวหลัก ดีไนเตรตไปทำหน้าที่กับ ยูเรีย ก็จะเป็นพลังงานในรูปของอะมิโนโปรตีนอย่างรวดเร็ว นอกจากการร่วงจะทำให้ผลเงาะเขียวสดใส ดังนั้น ถ้าพี่น้องเกษตรกรต้องการที่จะประหยัดต้นทุนลงมา เราก็จะใช้เฉพาะกลุ่มปัจจัย ที่เราจะไม่ใช้สมมุติว่าเราไม่ต้องการใช้จะประหยัดเราก็ตัดปุ๋ยทางใบออกอาหารเสริมทางใบออกไป เราเน้นไปที่ผลโดยตรงก็มียูเรียมีแคลเซียมเดียวมีซุปเปอร์ดีมีอะโทนิก มีกลุ่ม biostimulant หรือจะมีน้ำตาลทางด่วน คือประเด็นอยากจะอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนนิดนึงว่า สาร ที่สามารถซึมเข้าไปในผลได้มันมีอยู่3กลุ่ม กลุ่ม biostimulant คือสกัดหรือผลิตมาจากพืช จะเป็นอะโทนิกจะเป็นไซฟามิน BK จะเป็นทีโนอันนี้คือกลุ่มหนึ่ง คือพ่นไปเท่าไหร่ก็ได้ประโยชน์ทันที อีกกลุ่มหนึ่งคืออย่างกลุ่มพลังงานอย่างเป็นน้ำตาลทางด่วน ครับน้ำตาลทางด่วนก็คือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตก็เป็นพลังงาน หรือจะเป็น amino acid อย่างเช่นอามานี่ L-amino หรือ amino acid ต่างๆในแต่ละบริษัทมีมากมายคือประเด็นหลักสำคัญเนี่ยผมก็จะพูดถึง amino acid อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของชัยพฤกษ์อโกรเทค ขลุงชัยพฤกษ์เขาระยานะครับก็อาจจะมีตัวแบ็กซิมิโน หรืออาจจะเป็นในส่วนของ Black Flower หรือในส่วนของ Black พริกต่างๆเป็นตระกูลซีรีส์แบ็กก็สอบถามได้นะครับเพราะเป็นอะมิโนที่ใช้เพื่อการพัฒนาผล ก็จะเป็น3กลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มพลังงานทั้งสิ้นเราพ่นไปที่ใบใบได้รับพลังงานก็จะ ดึงไปที่ผลได้ ผลได้รับปัจจัยเหล่านี้ก็จะใช้ได้ ทีนี้ประเด็นอยู่ในเรื่องของสิ่งที่ผมต้องย้ำก็คือการจะต้องให้น้ำเข้าไปในต้นเงาะก่อนประการที่2ความถี่ล่ะท่านอาจจะถามว่าถ้าเราพ่นไปแล้วเนี่ย เราไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จนะครับว่าเราจะต้องพ่นต่อเนื่องจำนวนกี่ครั้งกี่วันเราพ่นไป1ครั้งเราก็ตรวจสอบ3วันพอครบ5วัน เขาหยุดร่วงเราก็หยุดการใช้ ประเด็นในลักษณะของเทคนิคการพ่นเนี่ยเราพ่นไปที่ผลโดยตรงเจาะไปที่ผลแล้วก็ที่ใบเมื่อเราพ่นไปแล้ว เราก็ตรวจพอภายใน3วัน เราจะเห็นว่าการสลุดร่วงนั้นจะหยุดหรือชะลอลงเรายังไม่พอใจในผลงานเราก็สามารถที่จะซ้ำได้ นะครับในวันถัดไป แต่ถ้าเราไปตรวจดูแล้ว บังเอิญเงาะคุณภาพใบเราดีจังหวะการสลัดผลมันเกิดขึ้นพอเราพ่นครั้งเดียวเขาหยุดสลัด เราก็สามารถที่จะหยุดการพ่นได้ในลักษณะดังกล่าว แต่ถ้าเราต้องการจะบำรุงต่อ ในการบำรุงต่อนั้นเราก็ต้องเข้าใจครับว่าปัจจัยหลักในการบำรุงผลเนี่ยมันก็จะต้องเป็นส่วนของปุ๋ยทางใบอาหารเสริมครบสูตรแล้วก็แคลเซียมโบรอน ปุ๋ยทางใบเราเลือกสูตรไหนสูตรเสมอได้ครับ ท่านจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอได้สูตรต่างๆที่เรามีอยู่อาจจะต่างจากทุเรียนอย่าลืมนะครับว่าเงาะเป็นพืชหรือเป็นไม้ผลที่ต้องการไนโตรเจนสูงเพื่อสร้างเนื้อสร้างเปลือกสร้าง ขน เราก็จะใช้ปัจจัยก็คือปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงอาจจะเลือกสูตรที่มีไนโตรเจนนำไปเลยก็ได้30 12 12 30 10 10อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็นสูตรเสมอทีนี้มีอยู่ประเด็นหนึ่งว่าไหนๆเราจะพ่นแล้วเนี่ยตัว จะไปเพิ่มคุณภาพ ของการทำงานก็ต้องเป็นอาหารเสริมครบสูตร8ชนิด ตัวต่อมาที่เราจำเป็นต้องใช้ที่ผมได้อธิบายมาแล้วก็คือแคลเซียมโบรอนและ การเพิ่มคุณภาพของผล เพื่อที่จะให้ลักษณะของ ผลนั้นมีขนยาวสวยงามก็จะเป็นสารสกัดจากสาหร่าย สาหร่ายบวกกับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีสาหร่ายบวกจิ๊บอย่างเช่นตัวทีบูม หรือท่านที่มีปัจจัยอยู่แล้วมีสาหร่ายอยู่แล้วมีฮอร์โมนอยู่ GA หรือ gibberellic acid อยู่แล้วเราก็สามารถนำมาใช้ได้เพื่อที่จะไปเพิ่มคุณภาพของ ขนเงาะให้สดใสแล้วก็มีลักษณะขนที่ สวยงามนี่คือการตกแต่ง นะครับก็คือหลังจากที่เงาะหยุดการสลัดแล้วเราก็ สร้างคุณภาพต่อไป ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสารกำจัดเพลี้ยไฟหนอนชอนใบในมังคุดทุเรียนและไม้ผลทุกชนิดปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนหนามติดจะหมดไปถ้าใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอัตราการใช้น้อยพลังแรงเต็มสูตรเต็มประสิทธิภาพกำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาดมังคุดผิวมันทุเรียนผลสวยผลผลิตขายได้ราคาเพราะใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัสสัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรชปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรชสูตร30 20 10 สูตร20 20 20 และสูตร21 21 21 สูตรเร่งดอกชาลีเฟรช10 52 17 และสูตร15 30 15 สูตรเร่งผลชาลีเฟรชสูตร10 20 30 และสูตร6 32 32 มาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี SQM ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรชปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน 3 พลังบวก 12 6 24 ปุ๋ยไนเตรตซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนักสีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร 12 6 24 ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก DF ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยี ป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก DF สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยี อนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็ว ไม่ฟุ้งกระจาย เพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืช ในอัตราการใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่ว หรือใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วต้น นอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปธอร่าแล้ว ยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้ง และโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วย สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง 15 วัน จึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโต ใช้โตกุไทออนที่อัตรา 200 ถึง 300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออน สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ